ที่จังหวัดสงขลาค่ะมีผู้ใช้ Facebook นะคะระบุว่ามีเจ้าหน้าที่มาดำเนินการตัดสายเคเบิลสื่อสารแล้วก็วางกองไว้ที่พื้นนานแล้วหลายวันไม่มาดำเนินการให้เรียบร้อยแต่ว่าล่าสุดค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเป็นเรื่องราวของนางสาวอรุณรัตน์บุรณวัฒน์ติวเตอร์บ้านภาษาจีนค่ะได้โพสต์ Facebook นะคะบอกว่าได้รับความเดือดร้อนจากกรณีที่การไฟฟ้าของจังหวัดสงขลาตัดสายเคเบิลสื่อสารบนเสาไฟฟ้าแล้วทิ้งกองเอาไว้ที่พื้นผ่านไปแล้ว7วันไม่มีการดำเนินการใดๆค่ะ ตรงนี้ทางด้านของนายพงศกรตันติวิทย์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาเร่งดำเนินการสั่งให้เจ้าหน้าที่นำรถยนต์เครื่องมือกำลังพลเข้าดำเนินการเก็บสายเคเบิลสื่อสารทันทีค่ะ โดยเจ้าตัวนั้นลงพื้นที่มาดูแลการจัดการด้วยตนเองด้วยนะคะเพื่อให้การดำเนินการนั้นเรียบร้อยค่ะ ที่มาที่ไปนะคะเนื่องจากว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาเขาได้มีการจัดระเบียบสายสื่อสารค่ะตั้งแต่ 11 พฤศจิกายนแต่ว่าฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่องบางพื้นที่มีผลกระทบทั้งเรื่องน้ำท่วมนะคะส่งผลให้รถยนต์เครื่องมือกำลังพลต้องไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนก่อนทำให้งานบางส่วนนั้นเกิดความล่าช้า ไม่เป็นไปตามแผนงานค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี รีบปรับแผนงานดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยค่ะที่มาที่ไปนะคะจากกระทรวงมหาดไทยโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับทางกสทช.โอเปอเรเตอร์ทุกค่ายองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นร่วมกันจัดระเบียบค่ะให้เรียบร้อยโดยการที่ติดตั้งคอนสายแล้วก็ให้โอเปอเรเตอร์ทุกค่ายนำสายเคเบิลที่ยังใช้งานอยู่เนี่ยขึ้นไปตั้งบนคอนสายส่วนสายที่ไม่ได้ใช้งานก็จะรื้อถอนลงมาตอนนี้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะภาพรวมก็เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางฝั่งของนางสาวอรุณรัตน์บุรณวัฒน์ค่ะที่เป็นผู้ที่โพสต์ Facebook นะคะก็บอกว่าตอนนี้ขอบคุณการไฟฟ้าที่เข้ามาดำเนินการให้เรียบร้อยค่ะทุกอย่างบนท้องถนนก็กลับมาเข้าสู่ภาวะปกติแล้วล่ะค่ะ
นี้ก็มา จัดการเก็บพวกสายสื่อสารที่เราได้รื้อถอนไว้ นะครับ วันก่อนที่เราเก็บกันไม่ทันก็อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตก ก็เลยมีภารกิจเร่งด่วนอย่างอื่นที่จะต้องไปดำเนินการ ก็เลยทำให้การจัดเก็บสายสื่อสารเนี่ยที่รื้อถอนไว้เนี่ย ไม่ทันในวันที่เรากำหนดไว้ นะครับ ก็เลยกำหนดแผนกันใหม่ แล้วก็ระดมทีมกันมาจัดเก็บในวันนี้
ครับสาเหตุที่รื้อถอนเพราะอะไรครับ
สาเหตุที่รื้อถอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดมองย้อนไปในอดีตเนี่ยก็จะเห็นว่า มีการร้องเรียนจาก ประชาชนทั่วไปนะครับว่า สายมันรกรุงรังนะครับ สายมันรกรุงรัง แล้วก็ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็กระทรวงมหาดไทยโดย นำโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยแล้วร่วมกับทางกสทช. แล้วก็โอเปอเรเตอร์ทุกค่ายนะครับ แล้วก็องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ ร่วมกันจัดระเบียบสายสื่อสารพวกนี้ นะครับ ให้มันเรียบร้อย โดยการที่เราติดตั้งคอนสายนะครับ แล้วก็ให้โอเปอเรเตอร์ทุกค่าย นะครับ นำสายที่ยังใช้งานอยู่ขึ้นติดตั้งบนคอนนะครับ สำหรับสายที่เราไม่ได้ใช้งาน เราก็จะรื้อถอนลง นะครับรื้อถอนลง นะครับ อันนี้ในส่วนที่จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เห็นว่า มันจะเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ มันจะเป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็ดูโล่ง ไม่รกรุงรังเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ครับในวันนี้การไฟฟ้า ได้มาดำเนินการ จัดเก็บสายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วอยากจะบอกอะไรครับ
ขอขอบคุณการไฟฟ้ามากๆค่ะที่รีบเข้ามาดำเนินการจัดการให้อย่างเรียบร้อย ตอนนี้ก็ทุกอย่างบนท้องถนนก็ กลับมาเข้าสู่ปกติแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณภาพข่าวจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดสงขลา คุณปรีชา สถิตเรืองศักดิ์ค่ะ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด